คนวันเสาร์ อย่าคิดมากนะคะ เรื่องสุขภาพ เอานะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้อาจารย์วาสนาจะมาพยากรณ์ดูดวงคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ทุกคนสังเกตเห็นหน้าไพ่ไหมคะ ไพ่ใบนี้มาแล้วมาแล้ว นั่นหมายความว่าเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่อาจารย์วาสนาจะต้องเตือนคนวันเสาร์นะคะ ฟังแบบนี้นะคะ คนวันเสาร์ขาสิ่งดีๆ ที่อาจารย์จะบอกมันคือสิ่งดีๆ แต่สิ่งที่เพื่อนแท้ อาจารย์คนหนึ่งหมอดูที่น่ารักขอใช้คำว่าที่น่ารักแล้วกัน ควรจะบอกสิ่งที่เป็นปัญหาให้กับลูกดวงให้กับ FC ของช่องอาจารย์วาสนาด้วย เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าคุณรู้ปัญหา ใจคุณมันตั้งรับ ต่อให้มันเกิดหนักกว่าที่อาจารย์พูด คุณก็จะแก้ไขได้ รับมือได้ไม่ล้มทั้งยืน ดังนั้นสิ่งดีๆ อาจารย์ก็จะบอก สิ่งที่เป็นอุปสรรคอาจารย์ก็จะเน้นย้ำเพื่ออะไรเพื่อให้คุณได้มีสติแล้วก็ตั้งรับ เมื่อคุณตั้งรับอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะไม่ล้มทั้งยืนค่ะ ใครที่บอกแต่สิ่งดีๆ บอกให้คุณถูกใจ และถ้าคุณเจออุปสรรค นั่นหมายความว่าคุณจะ รับไม่ได้ เชื่อเถอะค่ะ การเป็น FC ช่องอาจารย์วาสนา คนวันเสาร์คุณเชื่อเถอะค่ะ อาจารย์ให้คุณเต็มที่ เต็มศักยภาพถึงแม้จะเป็นเพียงการดูดวงผ่านช่อง YouTube แต่อาจารย์ก็เต็มที่ด้วยความรักในอาชีพนะคะทำไมอาจารย์ต้องพูดขนาดนี้ เพราะว่าคนวันเสาร์ขาอาจารย์อยากจะเตือนเรื่องสุขภาพมากๆเลยนะคะ และการทำนายในคลิปเนี้ยการพยากรณ์ในคลิปเนี้ยมันอาจจะไม่เกิดกับคุณก็ได้ เพราะคนวันเสาร์ยังมีฐานบุญฐานกำเนิดแตกต่างกัน ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อะไรที่มันสมพงษ์กับดวงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะกับการพยากรณ์ในคลิปนี้ นั่นหมายความว่าคุณก็จะเป็นไปตามทิศทางนี้ละค่ะ บางเรื่องมันอาจจะแตะดวงคุณแค่นิดเดียว บางเรื่องอาจจะไม่แตะเลย คุณอาจจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่อาจารย์บอก แต่เชื่อเถอะค่ะว่าฟังไว้เป็นแนวทางรู้เท่าทันชีวิตดีกว่า คนวันเสาร์ค่ะภาพรวมนะคะ ช่วงของเดือนสิงหาคม มันจะมีเรื่องของอาการเกี่ยวกับเรื่องความกังวลเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ตัวเราก็ญาติพี่น้องหรือข่าวสารมาจากคนที่คุณรู้จักมักจีหรือใกล้ชิด จะมีเรื่องของสุขภาพร่างกาย มันจะเป็น2นัยยะนะคะ 1เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่เรื้อรังคาราคาซัง มันเคยเป็นมาอยู่แล้ว กับที่มันเรื้อรังแล้วมันหายไปแล้ว มันอาจจะกลับส่งผลให้คุณรู้สึกกังวลใจ ส่งสัญญาณอะไรก็ตามให้คุณกังวลใจนะคะ และ 2 คุณไปทำศัลยกรรม การทำศัลยกรรมในช่วงของเดือนสิงหา คนอื่นอาจจะทำศัลยกรรมแบบว่าสมมุตินะคะทำตา ทำปุ๊บ ก็ใช้ได้เลย แต่คนวันเสาร์ทำปุ๊บอาจจะพักยาวกว่าคนอื่น 7 วัน หรือบางคนทำจมูกมา 1 เดือนเรียบร้อยละเข้าที่เข้าทาง ยุบละแต่ของคุณอาจจะนานกว่านั้นซึ่งอาจารย์ไม่รู้นะว่าการทำศัลยกรรมแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีระยะเวลาแบบหายกี่วันอาจารย์สมมุติให้ฟัง ดังนั้นนะคะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่คนวันเสาร์จะต้องตระหนักแล้วก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้โรคระบาดกลับมา อาจารย์วาสนาได้พยากรณ์ไว้ในเพจแล้วก็ Facebook ครูว่าดูดวงยิปซีมิติจันทร์แล้วนะคะในเรื่องของภาวะของบ้านเมืองเรามันก็จะบอกแล้วอันดับ1อาจารย์เตือนเรื่องเงินอันดับ2อาจารย์เตือนเรื่องสุขภาพไปแล้วนะคะดังนั้นนะคะคนวันเสาร์ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพวัฏจักรชีวิตมันหนีไม่ได้มันจะต้องเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะแต่เชื่อว่าคุณจะรับมือได้เพราะคุณรู้อยู่แล้วคุณมองโลกบวกอยู่แล้วค่ะคนวันเสาร์ทีนี้เรามาเจาะงานกันก่อนที่ไปโฟกัสเรื่องสุขภาพให้รู้สึกว่าแหม อยากฟังเรื่องอื่นแล้วเนาะคนวันเสาร์ค่ะภาพรวม การงานงานอะไรที่มันฟู่ฟ้า เข้าที่เข้าทางส่งผลให้ได้เงินเยอะในช่วงของ เดือนสิงหาคมนะคะน่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ งานคนที่จัดงานเกี่ยวกับงานสีดำงานสีขาวดำ นะคะร้านสังฆภัณฑ์ คนที่ทำรับจ้างทำงานที่ควบคู่ไปกับงานวัดงานบุญงานกุศล เหล่านี้งานบวชงานเข้า งานพิธีทางศาสนาทุกอย่างสินค้าของคุณจะอู้ฟู่จะออกได้ออกดี งานศพ การที่เดี๋ยวนี้งานศพนะคะเขาไม่ได้จัดแบบว่าเราต้องดิวทุกอย่างแล้วเราต้องจัดแจงทุกอย่างตอนนี้เขามีเหมือนงานแต่งงานเลยนะคะคนที่ทำงานศพเหมือนเขารับจัดเลยว่าเดี๋ยวจับงานเลี้ยงเฝ้าธูปให้นะคะหรือว่าจัดพิธีให้เรามีหน้าที่จ่ายเงินแล้วก็มาตามเวลาเขาจัดการเรื่องงานศพไว้ให้เรียบร้อยเหมือนเป็นแพ็กเกจเลยเดี๋ยวนี้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะทำให้ คนที่มีงานต่างๆก็สะดวกขึ้นนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะครบวงจรเกิดแก่เจ็บตายครบวงจรงานจะเยอะงานจะชุก ก็ด้วยเหตุผลอะไรอาจจะเป็นงานมงคลเขาเรียกงานบุญงานกุศลอะไรก็ตามเอาเป็นว่าสินค้าขายดีธูปเทียนชุดขาวดอกไม้สดอะไรก็ตามนะคะผ้าดิบผ้าขาวโลงศพเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีนะทีนี้เรามาดูอีกกลุ่มลักษณะอาชีพหนึ่งนะคะที่ไปได้ดีกับคนวันเสาร์คือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ทำงานอยู่ในกระทรวง ต้องออกหน้างานตามติดงานตามติดนายถือว่าดีคนวันเสาร์ออกไปเลยนะมันจะได้มีข่าวดีในเรื่องของความพึงพอใจและอาจจะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการโยกย้ายเกิดขึ้นหรือว่าเขาสนับสนุนดวงเราดังนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานข้าราชการงานทำงานตามกระทรวงงานที่ต้องเดินทางไปกับนายงาน ที่ทำงานเกี่ยวกับพวกสส ข้าราชการผู้ว่า อย่างเงี้ยค่ะ ตามติดเลยไปทุกงานค่ะ ส่งผลต่อเรื่องงานในอนาคต และคนที่ทำงานด้านนี้เกี่ยวกับเรื่องของงานจัดเลี้ยง ทำร้านอาหารงานจัดเลี้ยง งานประมูลของที่เกี่ยวกับกรมการทหารที่เกี่ยวกับทหาร ที่เกี่ยวกับเรื่องของสส สจ สว คณะรัฐบาลเนี่ยค่ะที่ทำเกี่ยวกับร้านอาหารมันจะไปในทิศทางที่ดี คุณทำอยู่แล้วก็จะเป็นดีลต่อ คุณหมดเวลาหมดสัญญาคุณก็จะได้ดีลต่อ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ดังนั้นนะคะ ต้องเกาะติดนายเอาไว้พูดตรงๆก็คือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงเนี้ย ที่ลักษณะงานแบบนี้แล้วคุณจะได้ออกมาดีนะคะ อีกกลุ่มลักษณะงานหนึ่งนะคะ คืองานที่เกี่ยวกับ เรื่องของการ เดี๋ยวนะทำสวยทำความสวยความงามทำศัลยกรรม ร้านเสริมสวยทำศัลยกรรมเล็กกลางใหญ่ ในคลินิกไปจนถึงโรงพยาบาล เจ้าของกิจการไปจนถึงผู้ช่วยคนทำคุณหมอ พนักงานจะมีงานเยอะขึ้นในช่วงนี้แหมทุกคนมาทำสวยจะทำแผลเล็กแผลน้อย จะมาร้อยไหมดึงหน้านวดหน้าคลินิกยันโรงพยาบาลยังเป็นที่ตอบรับที่ดี และคนวันเสาร์ไปเจ้าของกิจการยิ้มล่าเลยค่ะ เงินเข้ามาค่ะ อีกอาชีพหนึ่งนะคะ ลักษณะงานอาชีพที่ เกี่ยวกับเรื่อง การลงทุนในต่างแดน คุณกำลังคิดจะไปลงทุนต่างแดน ไปหางานต่างแดน ไปโรงเรียนต่างแดน เป็นกูรูเป็นผู้แนะนำเกี่ยวกับดิวเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่เรียน พาเด็กไปสอบ พาเด็กเข้ามหาลัยเข้า high school ให้อะไรต่างๆนานา หา roommate หาบ้านพักในต่างแดนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาติดต่อมากขึ้น ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีค่ะ เรามาดูอีกรูปแบบค้าขาย รูปแบบค้าขายที่ขายสินค้ารวมๆพวกจับฉ่ายแหละ คล้ายๆเซเว่นนะคะ เล็กกลางใหญ่ก็จะมีลูกค้าเข้ามา แต่ทีเนี้ย สินค้าของคุณอ่ะมันจะมีบางอย่างขายได้ดี ที่เคยขายดีขายไม่ได้ ที่เคยขายไม่ดีจะขายได้อ่ะอันนี้ลองจัดสรรรูปแบบการวางจัดงานดีๆแล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ขาลงของบางอาชีพของบางลักษณะงานที่มีผลต่อคนวันเสาร์คือ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ที่เป็นปัญหานะ 1 คนที่พวกที่ชอบทำตามเกี่ยวกับการเร่งรัดหนี้สินโต๊ะเถื่อนโต๊ะออกเงินกู้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าโต๊ะนอกระบบอะไรแบบนี้ คุณจะไปทวงเงินเขาคุณจะมีปัญหา คือจะมีปัญหากับภาครัฐทันที มีปัญหากับตำรวจ ระมัดระวังเรื่องการทวงเงิน ระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียง ระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหากับ เจ้าใหญ่นายโต อันนี้ต้องระวังค่ะนะคะ อาชีพนี้มีความเสี่ยงเกิดขึ้น มีการโดนฟ้องร้องเกิดขึ้น การรับจ้างทวงหนี้ การรับจ้างเร่งรัดหนี้สิน การแบบว่าไป ไปทวงบ้านอะไรหรือว่าแบบไฟแนนซ์ที่ไปตามยึดรถอันเนี้ยจะต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีข้อพิพาทเกิดขึ้นและทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจได้อะไรก็ตามที่เราเป็นคนกลางที่ต้องไปนำทรัพย์สินกลับมาจะด้วยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องจะถูกต้องตามเอกสารสัญญาอะไรก็ตามแต่มันจะมีเรื่องของปัญหาข้อพิพาทการทะเลาะกันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองนะคะดังนั้นเจ้าหนี้ลูกหนี้การทวงกันในช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันฟ้องร้องกันหนีหนี้กันเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่คนวันเสาร์ถ้าคุณ ทำงานลักษณะนี้หรือเป็นเท้าแชร์หรือเป็นลูกแชร์ระวังเลยว่ามีข้อพิพาทอาจจะถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลได้ถึงขั้นน็อกเลยแหละน็อกเลยถ้าคุณเป็นแชร์คุณเล่นแชร์เท้าหนีคุณน็อกเลยคุณแทบหมดตัวหรือว่านอนโรงพยาบาลเลยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะทีนี้สิ่งดีๆด้านการเงินที่จะเกิดขึ้นสิ่งดีๆด้านการเงินคืออายุคนเจ็บไม่ใช่อายุคนตาย การครบรอบวันตายจะนำมาซึ่งเลขนำโชคให้กับคุณ ความฝันเกี่ยวกับวิญญาณในยามกลางคืน นะคะใครชอบสายมูเตลูใครชอบสายอะไร ให้สังเกตช่วงเดือนนี้นะคะของเดือนสิงหาคนวันเสาร์จะมีเซนส์สัมผัสที่ดีแล้วเป็นกลางคืนด้วยอาจจะได้เลขนำโชคที่ดีดวงอาจจะปังก็ได้แต่ว่าเลขนั้นน่ะบางทีนะคะพอคุณตื่นจากฝันมันจะจำไม่ได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นพยายามบังคับตัวเองให้ตื่นแล้วรีบเขียนเพราะมันจะเป็นเลขแบบมันเป็นเลขของพลังที่มันเหมือนเป็นพลังแฝงมันเหมือนเป็นเลขของการบอกของจิตวิญญาณของวิญญาณซึ่ง มันจะทำให้เราลืมเลือนในเวลาอันสั้น เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีบางคนมีเกณฑ์นะคะคนวันเสาร์จะได้ถึงโอ้โห7หลักเลยอะเอ้ยไม่ใช่จะได้ครบหลักเลยนะคะบางคนจะได้หลักสั้นบางคนจะได้3ตัวหนัง3ตัวล่างคือมันจะได้เลขอะแล้วอาจารย์มองว่าเลขที่เข้ามาเนี่ยมันมีอิทธิพลหมดเลยดังนั้นคือบางคนได้เลขเยอะก็จริงแต่มันเป๊ะมากนะแต่ที่ว่าการจัดวางเรียงเลขเนี่ยมันมีผลเพราะเขาจะให้เลขแบบสเปะสปะมานะก็แล้วแต่ดวงของคุณแล้วกันนะคะแล้วแต่เทวดาจะให้โชคแล้วแต่จิตวิญญาณใดจะให้โชคให้คุณเพื่อให้คุณไปทำบุญกุศลนะคะทีนี้เลขคนตายบังเอิญเดือนนั้นมีคนสนิทมักจีมีคนรู้ข่าวแล้วเราไปงานเกี่ยวกับงานขาวดำนะคะ เลขคนตายก็อาจให้โชคได้แต่ต้องเป็นเลขคนตายที่มีความสัมพันธ์บุญสัมพันธ์เกี่ยวกับเราคือมีเครือญาติกันน่ะถึงจะได้นะคะถ้าไม่งั้นรอลุ้นเลขฝัน การเงินจะเสียไปกับอะไรนะคะจะเงินคุณมีเกณฑ์เสียไปกับเรื่องของสุขภาพร่างกายการเยี่ยมผู้ป่วยของขวัญของชำร่วยเยี่ยมผู้ป่วยการไปร่วมงานขาวดำการไปร่วมงานบุญงานกุศลต่างๆเงินจะถูกสูญเสียไปจากตรงนี้นะคะ และก็ ช่วงนี้อย่ามีปากเสียงอย่าทะเลาะกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ยืมเงินใครรักษาสัจจะวาจาเอาไปคืนไม่งั้นคุณจะมีปัญหา ของการฟ้องร้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะแล้วก็การไปกู้หนี้ยืมสินผู้ใหญ่ไม่จำเป็นหรือว่าผู้มีอิทธิพลหรือว่าคนที่ดูแล้ว น่ากลัวน่าเกรงขามมีบารมีแบบเนี้ยไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปกู้เงินท่านนะอย่าพูดไปกู้เงินเขาซึ่งมองแล้วอ่ะน่าจะ ดวงของคุณอาจจะทำไม่ได้ตามสัญญาเนี่ยมันจะกลายเป็นมีปัญหาต่อเรานะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักคู่รักกับสามีภรรยาจะพูดในเชิงกลุ่มนี้และในคลิปนี้นะคะความรักคนโสดจะจัดเป็นราศีเพื่อจะแยกดูแนวทางของความรักก็จะจัดเป็นราศีนะคะ คู่รักสามีภรรยานะคะอาจจะมีเรื่องของความ ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีเกณฑ์สิ้นสุดลงได้ในบางคู่เท่านั้นบางคู่นะคะก็สามารถผ่านช่วงวิกฤตคือคนวันเสาร์เนี่ยคู่ไหนที่สุขมากรอบนี้มันจะมีปัญหากันแล้วจะล่อแร่แต่คู่ไหนที่มีปัญหากันอยู่แล้วเดือนสิงหาคมอ่ะจะกลับมาพลิกฟื้นรับได้ซึ่งปัญหาแล้วก็จะไปต่อกันได้ทีนี้คบยาวเลยนะคบยาวเลยนะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับช่วงเดือนสิงหานะคะใครไม่เคยมีปัญหาสุขอย่างเดียวรอบนี้เจอปัญหาคนที่ทุกข์มาตลอดมีปัญหามาตลอดรอบนี้ทุกอย่างจะกลับสู่ภาวะปกติใจเขาใจเราจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แต่คุณจะเหมือนกับว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนคนใหม่เลยนะมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกันแต่เป็นความสัมพันธ์ที่แปลกกันออกไปแต่มีข้อตกลงที่ดีเกิดขึ้นเช่นถ้าคุณเป็นคู่รัก จากที่ทะเลาะกันมาตอนนี้คุณให้อิสระซึ่งกันและกันแต่คุณก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็จะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ แล้วก็มีข้อตกลงเกิดขึ้นมากมายคือคุณจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้รักอยู่เขาจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้รักไว้อยู่แบบนี้ส่วนใครที่สุขมากเลยความรักเหมือนอยู่บนวิมานลอยไปลอยมาเขารักฉันจังเลยฉันรักเขาจังเลยรอบนี้ปัญหาจะเข้ามาพิชิตให้ตัวคุณได้รู้จักคำว่าชีวิตความรักชีวิตคู่นะคะคู่รักสามีภรรยานะคะ ฟังผู้ใหญ่ไว้ รอบนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะก็เข้าหาผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ในที่นี้แนะนำว่าให้เข้าหาผู้ใหญ่ที่เราเคารพรัก มากกว่าหรือว่าเป็นคนในครอบครัวจะดีกว่านะคะดีกว่าคนอื่นนะทีนี้ เรามาดูตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคอาจารย์เห็นคนถูกเนาะแต่อาจารย์ไม่การันตีนะเพราะอาจารย์บอกเท่าที่อาจารย์เห็นไปดูดวงของคุณด้วยว่าคุณสมพงษ์กับเลขอะไรเลขที่อาจารย์เห็นมีเลข7นะคะเลข1กับเลข3เลข7เลข1แล้วก็เลข3นะคะรอบนี้การทำบุญหนุนดวงทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนตายโรงพยาบาลดีที่สุดค่ะเสริมดวงแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรคจริงๆแล้วยารักษาโรคไม่จำเป็นคุณต้องไปทำบุญที่วัดนะอันนี้บางทีวัดเขาเยอะแล้วเนาะเพราะมีเครื่องสังฆทานมีอะไรคุณสามารถที่จะอนุเคราะห์ยาเหล่านี้ให้แก่สมมุติว่าแม่คุณเนี่ยป่วยคุณซื้อยาให้แม่ โดยแล้วก็อนุโมทนาสาธุบอกขอให้ยาเนี้ยขอให้แม่กินแล้วหายบุญกุศลที่ลูกได้ทำยาให้กับซื้อยาให้แม่เนี้ยด้วยเงินของข้าพเจ้าเนี่ยขอให้ส่งผลให้ข้าพเจ้าผ่านวิบากกรรมในเรื่องของสุขภาพขอให้เจอแต่สิ่งดีๆคุณทำได้ไม่ต้องไปที่วัด เอาคนใกล้ตัว บังเอิญเพื่อนป่วย ซื้อยาให้เพื่อน บังเอิญคุณลุงป่วย คุณอาป่วย ซื้อยาให้คุณลุงคุณอา เขาเรียกว่าทำบุญกับคนใกล้ตัวที่ป่วยจริงๆ และได้ใช้ยาจริงๆ ทำเลยค่ะ ตรงเนี้ยดีกับคนวันเสาร์อยากให้ทำมากๆเลย นะคะทำบุญกับโรงพยาบาลได้ไหมทำได้ค่ะ บริจาคเลือดได้ไหมยอดเยี่ยมเลย แล้วทำบุญกับโรงเพราะเลือดคุณจะไปต่อยอดให้ผู้ป่วยได้มีชีวิตใหม่ ได้ใช้เลือดของคุณ มันจะตรงไพ่หมายเลข13วัฏจักรชีวิต เกิดแก่เจ็บตายกำลังจะพีคกำลังจะแย่เลือดของคุณอาจจะไปช่วยเขาได้สเต็มเซลล์ไปช่วยเขาได้ บริจาคได้ค่ะ ช่วยกับคนตายช่วยกับคนป่วยได้ค่ะ หรือว่าคุณบอกว่า เนี่ยข้างบ้านเนี่ย เขาเลี้ยงหมาหมามันเจ็บมากเลย สุนัขเจ็บมากเลย มีแผลเลย แล้วคุณทำไง คุณเดี๋ยวฉันซื้อเบตาดีนให้นะ หรือซื้อยาให้สัตว์นะ คุณเนี่ยมันไม่แพงหรอก แต่คุณได้บุญนะ เรียกว่าคุณได้ตั้งแต่หยดที่คุณตัดสินใจไปซื้อ ด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยความสงสาร แล้วหยดแรกที่ปัดโดนมันแผลตัวน้องหมาเนี่ยคือ บุญแล้วนะ คือกุศลที่ดี อันนี้เขาเรียกได้ใช้เลย เชื่อเลยค่ะ เว้นวรรค ไปทำกับวัดก่อนอันนี้ทำคนใกล้ตัว อาจารย์ไม่ได้ห้ามกับวัดนะ แต่หมายถึงว่าคนใกล้ตัว แต่คุณบอกอยากทำกับวัดน่ะหลวงพ่อกำลังอาพาธได้เลยค่ะ อยากซื้อวีลแชร์ให้หลวงพ่อหลวงพ่ออาพาธเดินไม่ได้ได้เลยค่ะ นะคะ แต่ขอให้เขาได้ใช้ ตามนั้นนะคะ ก็สีมงคลของคุณคือสีเหลืองนะคะ รอบนี้สีเหลืองนะคะ ใส่แล้วประกวดประขันก็ชนะเป็นเสน่ห์นะคะ สีเหลือง สีที่อาจจะได้ใส่บ่อยหน่อยช่วงนี้จะเป็นขาวสีขาวสีดำแต่ว่าสีที่เป็นมงคลไปงานมงคล ไปงานแข่งขัน งานประกวดงานสัมภาษณ์ขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะอ๋อเดี๋ยวเปิดไพ่ใบนี้ให้เนาะไพ่แม่มดนะคะ เพราะตอนนี้อาจารย์วาสนา กำลังอินกับเรื่องแม่มดอยู่นะคะ เปิดเสริมให้ โอ้ ความรักความปรารถนาดี แม่มดสื่อมาแบบนี้นะคะ ความรักความปรารถนาดีนะคะ จุดเชื่อมโยงจุดถ่ายทอดจุดส่งต่อนะคะ ให้กับคนที่เรารักค่ะ คนรอบตัวคนใกล้ตัวค่ะทำบุญกับคนใกล้ตัว ด้วยยาน้ำด้วยอาหารการกิน ด้วยความสุขแบบนี้รับรองคุณจะได้กลับมา คนที่เป็นดาบใส่กันคนที่เป็นอริก็จะหันกลับมาเป็นมิตรกับคุณ ศัตรูคุณป่วยอยู่คุณซื้อยาให้เขาคุณก็ได้บุญแล้วค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงโอ้โหคลิปของคุณวันเสาร์ยาวนิดนึงเพราะว่าไพ่สุขภาพมันขึ้นมาในเลขตำแหน่งเลข13เลยนั่นแสดงว่ามันมีจุดเปลี่ยนของสุขภาพของคุณมากๆ ใครอยากดูดวงกับอาจารย์วาสนานะคะ ทักถามได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวง24มิติจันทร์ใครแชร์คลิปนี้ให้สุขภาพเขาเรียกว่าไงอ่ะใครแชร์คลิปนี้เพื่อเตือนคนวันเสาร์ให้ระวังสุขภาพเป็นกุศลทางอ้อมค่ะ คนให้ย่อมได้รับกลับมาทุกทิศทุกทางวันหนึ่งคุณรู้สึกอึดอัดใจคุณอาจจะได้ข้อมูลดีๆทำให้คุณใจเบาวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ